สองคู่ซี้ คิม กู๊ดเบิร์น และ ต๋อง ชัยธวัช จากเวที Mister International Thailand ชวนเที่ยวณปางช้าง BEES จังหวัดเชียงใหม่ ไม่มีสัตว์ป่าตัวไหนที่ควรได้รับความทรมาน เจ็บปวดและถูกบังคับให้สร้างความบันเทิงแก่นักท่องเที่ยว องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทย World Animal Protection Thailand ชูการท่องเที่ยวแบบใหม่สอดรับกระแสเทรนด์โลกที่นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวอย่างมีความสุขพร้อมร่วมรับผิดชอบต่อโลกไปด้วยกัน โอกาสนี้องค์กรชวนสองหนุ่มจากเวที Mister International Thailand คิมทิติสาร กู๊ดเบิร์นหนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยอังกฤษ ผู้ครองตำแหน่ง Mister International 2023 และต๋อง ชัยธวัชไพศาลสิริรองอันดับ 2 Mister International Thailand 2023 มาร่วมเดินทางในทริปสุด exclusive ที่ BEES เบิร์มเอมิลี่ Elephant Sanctuary อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งในปางช้างที่เป็นมิตรต่อช้าง เป็นผู้นำการท่องเที่ยวที่เน้นให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพของช้างตามแนวทางเป็นมิตรต่อช้างขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก ซึ่งเปิดโอกาสให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ที่นี่คุณจะได้เรียนรู้และเข้าใจชีวิตของช้างอย่างแท้จริง ซึ่งแนวคิดของปางช้าง BEES คือการเป็นบ้านหลังสุดท้ายและที่พักพิงที่ปลอดภัยให้กับช้างชราที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตให้ช้างได้มีโอกาสใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขปลอดภัย สามารถแสดงพฤติกรรมและใช้ชีวิตในสภาพใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ คิมทิติสัน กู๊ดเบิร์น เปิดเผยความรู้สึกที่ได้มาร่วมท่องเที่ยวในครั้งนี้ว่า ทัศนคติของผมเปลี่ยนไปเลยเพราะที่นี่ ปางช้าง BEES ผมเห็นจริงๆว่าช้างใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากๆ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติผมมีหน้าที่แค่เดินตามช้างเข้าไปในป่าลึกกว่า 10 กิโล เพื่อสังเกตวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของช้างจริงๆว่าเป็นอย่างไร ผมรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แถมยังสนุกกับสิ่งที่ได้เห็นคือช้างมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติ ไม่ต้องถูกบังคับให้ต้องแสดงโชว์ ถูกนักท่องเที่ยว อาบน้ำวันละหลายๆ ครั้งหรืออยู่ในพื้นที่ที่คับแคบไม่มีบริเวณให้เดินเล่น ด้านต๋อง ชัยธวัชไพศาลสิริเผยว่าจากเดิมผมเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบพักผ่อน เช่น ทะเลน้ำตกเนื่องจากเป็นคนทำงานหนักดังนั้น เวลามีโอกาสได้เที่ยวก็อยากไปท่องเที่ยวที่ที่ปล่อยใจได้สบายๆ ส่วนการไปเที่ยวเชิงผจญภัยก็จะมีบ้าง แต่หลังจากไปท่องเที่ยวปางช้างที่เป็นมิตรกับช้าง อย่าง BEES ทำให้ผมรักการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัยแบบนี้มากขึ้นมันให้ความรู้สึกตื่นเต้นและมีคุณค่ามากกว่าที่คิด ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสัมผัสการท่องเที่ยวกับช้างรูปแบบใหม่แบบสองหนุ่ม เพื่อสนับสนุนปางช้างที่เป็นมิตรกับช้าง องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพสัตว์สนับสนุนการท่องเที่ยวและกิจกรรมที่ดีที่เป็นมิตรต่อทั้งคนและช้างอย่างแท้จริง